สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราตั้งใจมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภ อุปสรรคปัญหาถ้ามีให้พี่ไพ่ช่วยบอกออกมาด้วยนะคะ คนที่เกิด ราศีเมถุน ลัคนาเมถุน เราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ มาดูกันใบแรก ว้าว The Hierophant The Hierophant เป็นลักษณะของไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะ ช่วงนี้อยากให้คุณนั่งสมาธิ มันจะดี มันจะเขาเรียกว่าอะไร คิดอะไรก็จะสมใจปรารถนาเนาะ อยากให้คุณมีสติมีสมาธิ มี สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Hierophant เป็นลักษณะของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริง ลักษณะของคนที่เขาเรียกว่าอะไร ยึดมั่นเด็ดเดี่ยว ช่วงนี้เหมือนคุณอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียว เนาะ อยากมีสมาธิอยู่กับตนเอง หรืออาจจะเป็นช่วงของคุณ อาจจะเป็นช่วงที่คุณให้การศึกษาในเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะ ว้าว ดูสิไพ่นี้กระโดดออกมา Eight of Pentacles คุณกำลังจะมีโชคนะ มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ย เนี่ย อยากอยากให้คุณนั่งสมาธิเนี่ย <coughs> อธิษฐานเอาเลยอยากได้อะไร การเงินก้อนใหญ่ โชคก้อนใหญ่ที่เกี่ยวกับเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณ เนี่ย เหมือนว่าคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นคิดอยากทำอะไรคุณจะได้นะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะมา ดูกันต่อนะ อืม Page of Cup Page of Cup เป็นเรื่องของข่าว ข่าวที่คุณรอ ไม่รู้คุณรอข่าวอะไรอยู่ อาจจะเป็นข่าวในเรื่องของการเงิน ข่าวนั้นกำลังจะเข้ามา หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเจอคนที่อายุน้อยกว่า หรืออายุเท่ากันกับคุณเข้ามา ให้ความสนใจศึกษา เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเข้ามา ยื่นไมตรีให้พร้อมที่จะเข้ามาศึกษาดูใจกันในช่วงเนี้ยเขาเป็นคนดีนะ เขาเป็นคนที่สุภาพจริงใจอ่อนน้อม แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นมิตรอะเออเป็นมิตร ลักษณะหน้าตาดีเลยล่ะ คนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะ เป็นคน เป็นคนที่มีจิตใจดีอะ อืม และครั้งนี้มันจะดีจริงๆด้วยเนี่ยมีใครอธิษฐานขอพรในเรื่องของความรักไว้หรือเปล่าเนี่ย คุณกำลังจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งคนนี้อาจจะเป็นคนที่เพื่อนแนะนำมาให้และครั้งนี้มันจะทำให้คุณสมหวัง สามถ้วยมันเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองยินดีมีความสุข ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีคู่มีเขาเรียกอะไรมีแฟนมีคนรู้จักรู้ใจอยู่แล้วนะคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้แต่งงานนะ เนี่ย ว้าว หืมจริงด้วยอะ เก้าถ้วยความสุขความสมหวังความสำเร็จในเรื่องของความรักในเรื่องความอุดมสมบูรณ์เนี่ยความรักกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณเลยอะเนี่ย ดูสิใครขอพรเอาไว้ในเรื่องของความรักคุณจะได้สมหวังดั่งที่คุณตั้งใจเลยนะคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบคนที่ทำให้คุณมีความสุข เขาจะนำพามาซึ่งความสุข ส่งมอบมาไม่ว่าจะเป็นความสุขในเรื่องของของการได้อยู่ร่วมกันหรือความสุขในการมีเนี่ยทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองเนี่ยดูสิมีทั้งโชคลาภในเรื่องของการเงินและการมีทรัพย์สมบัติเห็นไหมเนี่ยมีหีบสมบัติทองอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยความสุขความสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานในสิ่งที่คุณอยากได้ให้นะ ดีมากเลยอะ ว้าว ดูกันต่อนะ อืม สิบดาบ <coughs> Ten of Swords Ten of Swords เป็นลักษณะของ ไพ่ดาบเนาะไพ่ดาบปักหลังอะเออถ้าเป็นในไพ่ไรเดอร์เวนเป็นลักษณะของดาบปักหลังช่วงนี้ เหมือนก็ให้ระวังเรื่องการ ผ่าตัด ถ้าในเป็นในเรื่องของสุขภาพเนาะระวังเรื่อง <coughs> การเจ็บหลังเจ็บ เจ็บช่วงหลังช่วง คอบ่าหลังเนี่ยหรือหนักสุดก็คือต้องอาจจะต้องผ่าตัดแต่ว่าจริงๆแล้วไพ่สิบดาบมันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนเนาะ <coughs> การเปลี่ยนเหมือนแบบเราเจอในเรื่องของหนักการอ่าเรื่องของ อุปสรรคปัญหาหนักมาเยอะพอสมควรแล้วที่ผ่านมาเนาะต่อจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะดีขึ้นเนาะทุกอย่างมันกำลังจะจบคือเหมือนเรา <coughs> บาดเจ็บจนต้องผ่าตัดนะพอผ่าตัดมันเหมือนได้รับการรักษาใช่ไหมพอได้รับการรักษาแล้วสุขภาพเราก็จะดีขึ้นในทางเรื่องของการใช้ชีวิตก็เหมือนกันเหมือนเราเจอเรื่องหนักๆมาเยอะอะตอนนี้มันกำลังจะถึงที่สิ้นสุดของปัญหาแล้วอะเออมันสิ้นสุดของปัญหาละสิบดาบมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ปัญหามันกำลังจะจบแล้วมันกำลังจะ เปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเออ มาดูกันต่อ อืม The Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์เนาะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว อดทน อึดสู้ คุณเขาอยากให้และและในความที่อึดอดทนสู้ของคุณเนี่ย เขาอยากให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณในการดำรงชีวิตในการแก้ไขปัญหาหรือในการอยู่กับสังคมอยู่กับคนเนี่ย เขาอยากให้คุณใช้จุดนั้นขึ้นมาด้วยเนาะ จริงแล้วคุณเป็นคนที่ ผ่านอะไรมาเยอะเนาะ ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็เข้มแข็งพอสมควรเลยล่ะ ว้าวเก้าถ้วยแล้วก็มีสิบถ้วยด้วยจ้า คุณกำลังจะประสบ ซึ่งความสุขความสมหวังความสมบูรณ์การได้มีความสุขอยู่กับครอบครัวได้อยู่กันพร้อมเพรียงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอยู่กับครอบครัวใหญ่ความเขาเรียกว่าอะไร สมบูรณ์ในเรื่องของ ของทรัพย์สมบัติในเรื่องของ เงินเนี่ยเงินก้อนใหญ่ที่คุณกำลังจะได้รับและในเรื่องของความสุขในเรื่องของการมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะคุณกำลังจะได้รับมันนะคะ อืม ว้าว Four of Swords เป็นลักษณะของ ช่วงนี้มีใครบางคนอาจจะ ไม่ค่อยได้หลับไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยได้พักผ่อนเขาอยากให้คุณได้พักผ่อนได้ชาร์จแบตได้เติมพลังเนาะ แล้วคุณจะ มีพลังในการดำรงชีวิตต่อสู้กับทุกสิ่งที่มันเข้ามา เนี่ย พักผ่อนแล้วพอเขาเรียกว่าอะไรความคิดเราจะบรรเจิดอ่ะเออพอเราได้พักผ่อนแล้วเหมือนเราได้ชาร์จแบตอ่ะ เราจะคิดออกคิดได้ ว่าปัญหาที่เจออยู่เนี่ยเราจะแก้ไขมันในทิศทางใดเนาะช่วงนี้พักผ่อนผ่อนคลาย เขาเรียกว่าอะไรบางคนอาจจะ มีวิธีผ่อนคลายเป็นของตัวเองอะ ว่ายน้ำสปาออกกำลังกายอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะแต่ในไพ่นี้เขาอยากให้คุณได้พักผ่อนได้นอนหลับนะคะ ดูอีกใบหนึ่งนะ ว้าว Two of Swords Two of Swords เป็นไพ่ของปัญหาและเรื่องของความคิดเนาะ อืมมันอาจจะมีในลักษณะของเรื่องของ ทางสองทาง เรื่องสองเรื่อง ที่เข้ามาทำให้เราต้องคิดต้องตัดสินใจ ว่าเราควรจะดำเนินชีวิตไปในทางไหนดีเนาะเนี่ยสองดาบมันเป็นลักษณะของการโลเลไม่มั่นใจไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเนาะ แต่ว่าโดยโดยรวมแล้วดีนะเนี่ย เนี่ยดีดีมากๆเลยด้วย มีแต่เรื่องความคิดเท่านั้นแหละที่มันยังติดอยู่ แต่ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ช่วงนี้นั่งสมาธิเยอะๆอธิษฐานเยอะๆอธิษฐานให้ได้เจอเจอสิ่งดีๆนะคะชีวิตเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วขอให้คุณพบเจอกับสิ่งดีๆความสุขความรักความสมหวังทรัพย์สมบัติ มากมีจงมีแด่คุณนะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังและช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ